สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ คดีลักพาตัวน้องจีน่าใกล้ได้ตัวคนร้ายตัวจริง คุมอาผะเค้นสอบเพิ่มซัดทอดลุง ป้า ยายอีกคนในหมู่บ้าน มีส่วนเกี่ยวข้อง ขณะผู้ใหญ่บ้าน เผย ป้าเพิ่งย้ายมาอยู่ก่อนน้องหายเพียง1 สัปดาห์ ส่วนลุงมาหลังมีข่าวน้องหาย พร้อมกับคำทำนายของหมอผี เวลา 14:30 น.วันที่ 9 กันยายน ชุดสืบสวนสถานีภูธรแม่แตง คุมตัวนายอาผะ อายุ 44 ปี ผู้ต้องสงสัยในคดีลักพาตัวน้องจีน่าเด็กหญิงวัย1 ขวบ 11 เดือนชาวบ้านห้วยฝักดาบหมู่ 16 ตำบลอินทขิน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ออกจากห้องคุมขังของสถานีภูธรแม่แตง ไปสอบสวนเพิ่มเติม ที่ห้องสืบสวนภายในโรงพักเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเชื่อมโยงถึงผู้ร่วมขบวนการลักพาตัวน้องจีน่า โดยใช้เวลาราวครึ่งชั่วโมง ก่อนคุมตัวกลับไปห้องคุมขัง โดยระหว่างคุมตัวกลับนายอาผะอยู่ในอาการเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดและไม่ตอบคำถามกับสื่อโดยมีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนห้อมล้อมประกบ รีบนำตัวกลับเข้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา ช่วงเวลาเดียวกันนายวิชัยจัดสาผู้ใหญ่บ้านห้วยฝักดาบได้เข้าให้ปากคำ โดยพันตำรวจเอกณัฐพนะแก้วกำเนิด ผู้กำกับการสถานีภูธรแม่แตง ยังไม่เปิดเผย รายละเอียดการสอบสวน หรือการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม แต่ขอให้ผู้สื่อข่าวใจเย็นๆขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าในช่วงเช้ามืดในวันนี้ ทางชุดสืบสวน ตำรวจภูธรภาค 5ได้ขึ้นไปนำตัว นายจบูเสือ จะหล่ออายุ 32 ปี ลุงและนางดอเลจะซาป้าของน้องจีน่าและยายอีกคนในหมู่บ้านไปสอบสวน หลังจากที่นายอาภาให้การซัดทอดว่าทั้ง3คนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ โดยทั้ง3คนเป็นคนกลุ่มแรกที่พบตัวน้องจีน่าในกระท่อมร้าง แต่จนถึงขณะนี้ ยังไม่มีรายงานการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายอาผะ หรือกลุ่มบุคคลต้องสงสัยร่วมขบวนการแต่คาดว่าภายในวันพรุ่งนี้ คดีจะคลี่คลายและมีการแจ้งข้อหาผู้ร่วมกระทำผิดทั้งหมดที่น่าจะมี 3-5 คน นายวิชัยจะสาบผู้ใหญ่บ้านห้วยฝักดาบเผยว่าหลังพบตัวน้องจีน่าอย่างปลอดภัยทำให้ชาวบ้านคลายความกังวล เพราะการหายไป ทำให้ทุกคนเป็นห่วงเพราะถือเป็นลูกหลานในหมู่บ้าน ส่วนหลังจากนี้ถือเป็นบทเรียนที่ชาวบ้านทุกคนตื่นตัวและระมัดระวังบุตรหลานให้มากขึ้น ส่วนนายอาผะจะก่อเหตุคนเดียวจริงหรือไม่ ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการสืบสวนขยายผล ส่วนลุงกับป้าและยายที่ไปพบตัวน้องจีน่า ผู้ใหญ่บ้านห้วยฝักดาบได้บอกว่าทั้งหมดไม่ได้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแต่อยู่ที่อำเภอเชียงดาวแต่ก่อนหน้านี้ประมาณ1 สัปดาห์ป้าของน้องจีน่าได้เข้ามาพักอยู่กับญาติในหมู่บ้าน ห่างจากบ้านของน้องจีน่าประมาณ300 เมตรโดยบอกว่าไม่สบายมาให้ญาติช่วยดูแล ส่วนลุงของน้องจีน่าเดินทางเข้าหมู่บ้าน หลังทราบข่าวของน้องจีน่าหายตัว อ้างว่ามาให้ข้อมูลที่หมอผีชี้จุดจนพบตัวน้องจีน่า สำหรับอาการของน้องจีน่าล่าสุดนั้นปลอดภัยและฟื้นตัวดีขึ้นแต่ยังอยู่ในห้องความดันลบ รอผลตรวจอย่างละเอียดของแพทย์ โดยนายแพทย์วรเชษฐ์เตชรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่เปิดเผยว่า แพทย์ได้ให้การดูแลน้องจีน่าพร้อมกับแม่กับพ่อโดยให้การพักฟื้นด้วยกันในห้องความดันลบตามมาตรการซึ่งอาการทั่วไปปลอดภัยฟื้นตัวได้ดีแต่ยังต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง โดยรวมทั้งหมดถือว่ายังไม่มีอะไรน่าห่วงโดยจะแถลงอาการครอบครัวของน้องจีน่าผ่านทางแพทย์ของโรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่อีกครั้ง ส่วนทางด้านของมูลนิธิกระจกเงา พบตำรวจแม่แตงเชื่อว่าคดีของน้องจีน่ามีคนนั้นอุ้มมาคืนโดยเอี่ยวกันหลายคน ช่วงสายวันที่ 9 กันยายน 2564 นายเอกลักษณ์หลุมชุมแข หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหาย เพื่อการต่อต้านการค้ามนุษย์มูลนิธิกระจกเงาพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ เดินทางไปยังสถานีภูธรแม่แตงเชียงใหม่เพื่อเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อประสานงานกับพันตำรวจเอกณัฐพนะแก้วกำเนิดผู้กำกับการสถานีภูธรแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่และทีมพนักงานสอบสวนเพื่อติดตามความคืบหน้าในคดีลักพาตัวน้องจีน่า นายเอกลักษณ์ได้กล่าวว่าการเข้าพบผู้กำกับการ แม่แตงในเช้าวันนี้สืบเนื่องจากเหตุสงสัยของประชาชนที่ติดตามข่าวว่าเด็กหายไปได้อย่างไร และการพบตัวน้องจีน่า มีลักษณะข้อสงสัยว่าอาจมีข้อเท็จจริงอย่างอื่นที่ยังไม่ปรากฏ รวมทั้งข่าวที่ออกมาเป็นลักษณะการค้ามนุษย์ เอาไปขายต่อซึ่งความเป็นจริงจากการทำงานเรื่องเด็กหายมากว่า10 ปียังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงที่เอาเด็กไปขายในลักษณะแบบนี้ดังนั้นการมาหาข้อเท็จจริงก็เพื่อเป็นการมาเอาองค์ความรู้ไปใช้ในอนาคตสำหรับการป้องกันปราบปรามหรือติดตามเด็กหาย อีกทั้งผู้ต้องสงสัยเองส่วนหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมด้วย ว่าข้อเท็จจริงตามที่สื่อมวลชนเสนอไปนั้นจริงหรือไม่หรือมีผู้อื่นร่วมกระทำความผิดด้วยหรือไม่ หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อการต่อต้านการค้ามนุษย์ มูลนิธิกระจกเงา กล่าวอีกว่าทั้งนี้จุดที่พบเด็กเป็นไปได้ยากที่เด็กวัย1 ขวบ 11 เดือนจะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองตามลำพังเป็นเวลา2 วัน 18 ชั่วโมงเป็นเรื่องที่ต้องขยายผลต่อไป และความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และมาดูข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไร ส่วนกรณีที่หน่วยกู้ภัยไปพบเด็กบริเวณเพิงพัก ก่อนที่ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยไปตรวจสอบแล้วแต่ไม่พบ ลักษณะของเพิงพักอยู่บนเขาสูงชันเป็นการยากมากที่เด็กในวัยนี้จะเดินมาด้วยตัวเองรวมทั้งสภาพพื้นที่โดยรอบบริเวณนั้นเป็นพื้นที่สูงชันทั้งหมด แม้กระทั่งคนจากพื้นที่อื่นที่ไม่เคยเดินในพื้นที่สูงชันมาก่อนก็เป็นการยากมากที่จะอุ้มเด็กขึ้นมาได้ นายเอกลักษณ์กล่าวด้วยว่าดังนั้นก็เป็นข้อสังเกตได้ว่าบริเวณจุดที่พบเด็กไม่มีคนนอกผ่านเข้าออกบริเวณด้านหลังหมู่บ้านและไม่ใช่พื้นที่ถนนสาธารณะ เป็นเส้นทางธรรมชาติและเข้าออกได้เฉพาะกลุ่มเฉพาะพื้นที่เท่านั้น ดังนั้นต้องมาพิจารณาว่าใครที่มีศักยภาพสามารถนำเด็กไปไว้ในจุดนั้นได้